สวัสดีครับ พี่น้องชาววัยทำงานที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเสียงสะท้อนน้ำ ที่จะพาหัวใจของทุกคนย้อนกลับไปสัมผัสความทรงจำดีๆ ในอดีต วันนี้ผมลุงหนวดมีของสิ่งหนึ่งที่เชื่อว่าวัยทำงานยุคเก่าอย่างเราๆต้องเคยใช้กันทุกคน นี่ไงครับ หยิบตรายางชื่อขึ้นมา เห็นแล้วคิดถึงอดีตกันเลยใช่ไหมล่ะ เจ้าตรายางไม้แท่งเล็ก ๆ ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตการทำงานของเราทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของมันครับ ว่ามันมีความสำคัญกับชีวิตเราแค่ไหน และทำไมวันหนึ่งมันถึงได้ค่อยๆ หายไปจากชีวิตของเรา พร้อมจะย้อนอดีตไปกับผมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย จำภาพนี้กันได้ไหมครับ โต๊ะทำงานที่กองไปด้วยเอกสารกองสูงท่วมหัว และอาวุธคู่กายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เจ้าตรายางชื่อพร้อมแท่นหมึกสีแดงสด สมัยนั้นนะ ถ้าไม่มีเจ้าสิ่งนี้เนี่ย การทำงานแทบจะทำไม่ได้เลย เพราะเอกสารทุกฉบับ ทุกใบ ไม่ว่าจะใบเบิกเงิน ใบลา ใบเสนอราคา ล้วนแล้วแต่ต้องมีตรายางชื่อประทับอยู่แทบทุกหน้า มันเป็นเหมือนลายเซ็น เป็นสัญลักษณ์ของการรับผิดชอบ เป็นเครื่องหมายแสดงความเห็นชอบ แล้วทุกคนก็จะมีตรายางชื่อเป็นของตัวเองที่ต้องพกติดตัวตลอด ใครหายไปนี่เรื่องใหญ่เลยนะ แท่นหมึกก็เช่นกันครับ ใครที่ทำงานมานานๆ แท่นหมึกก็จะเยือนๆหน่อย มีรอยตรายางชื่อประทับซ้ำๆ จนแทบจะมองไม่เห็นสีหมึกเดิม บางคนก็มีแท่นหมึกคู่ใจที่พกไปไหนมาไหนด้วย เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่อยู่ด้วยกันมานาน ผมเคยเห็นบางคนเอาแท่นหมึกไปตากแดด เพื่อให้หมึกมันแห้ง จะได้ปั๊มติดมือ บางคนก็เอาไปเติมน้ำเพื่อให้หมึกมันกลับมาเข้มเหมือนเดิม เป็นความทรงจำเล็กๆ น้อยๆ ที่เต็มไปด้วยความสุขในวัยนั้นจริง ๆ ครับ ตัดภาพมาที่โลกปัจจุบันครับ ทุกวันนี้คุณยังต้องใช้ตรายางชื่ออยู่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนแทบจะไม่ได้ใช้มันแล้ว เพราะทุกอย่างมันอยู่ในโลกดิจิทัลหมดแล้ว จะเซ็นเอกสารก็ใช้อีเมล ใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ จะอนุมัติงานก็ใช้ระบบออนไลน์ ทุกอย่างรวดเร็ว สะดวกสบาย แต่ผมแอบถามในใจว่ามันมีอะไรบางอย่างที่หายไปไหมครับ ความรู้สึกของการได้หยิบตรายาง จุ่มหมึกแล้วประทับลงบนกระดาษ มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ผมเชื่อว่าตรายางชื่อของหลาย ๆ คนก็อาจจะถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก หรือไม่ก็หายไปตามกาลเวลา แต่ทุกครั้งที่เห็นมัน มันก็คือการได้ย้อนกลับไปนึกถึงช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจในการทำงาน ที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยมือของเราเอง ทุกครั้งที่ได้ประทับตรายางลงบนเอกสาร มันคือการบอกว่า ฉันรับผิดชอบสิ่งนี้ ฉันอนุมัติสิ่งนี้ ฉันจัดการสิ่งนี้ มันคือการยืนยันความเป็นตัวตนของเราในหน้าที่การงาน มันคือความภาคภูมิใจเล็กๆ ที่เราเคยมี แล้วคุณล่ะ ยังเก็บตรายางชื่อของคุณไว้ไหม บางคนอาจจะสงสัยแล้วมันดีกว่ากันยังไงล่ะ การทำงานยุคใหม่ที่ทุกอย่างรวดเร็ว กับยุคเก่าที่เต็มไปด้วยกระดาษและหมึก ผมว่ามันไม่มีอะไรดีกว่ากันหรอกครับ มันคือความแตกต่างของยุคสมัยมากกว่า ยุค 90 เราอาจจะใช้เวลาในการทำงานเยอะกว่า แต่เราก็รู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับงานอย่างแท้จริง ได้จับต้องสิ่งที่เราทำ ได้เห็นผลลัพธ์จากมือของเราเอง ส่วนยุคดิจิทัล เราได้ความเร็ว ความสะดวก และความแม่นยำ คุณสามารถเลือกได้นะ ว่าคุณจะชอบแบบไหน ในยุค 91 ใครที่ทำบัญชี หรือทำไฟล์เอกสาร คงเข้าใจความรู้สึกนี้ดี เอกสารกองโตที่ต้องประทับตรายางชื่อซ้ำๆ จนบางทีก็ปั๊มจนมือชา บางคนก็มีตรายางชื่อมากกว่าหนึ่งอัน เอาไว้ใช้สลับกัน บางคนก็มีลีลาในการปั๊มตรายางที่ไม่เหมือนใคร บางคนปั๊มเบาๆ บางคนปั๊มแบบหนักหน่วง บางคนปั๊มแล้วเอาไปเป่าให้แห้ง ทุกอย่างมันคือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นชีวิตการทำงานของเราในยุคนั้น เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว แล้วในโลกปัจจุบันล่ะครับ เราอาจจะไม่ต้องปั๊มตรายางให้มือชา แต่เราก็ต้องนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวัน จ้องอีเมลที่เด้งขึ้นมาไม่หยุด จ้องแจ้งเตือนจากไลน์กรุ๊ปที่ไม่เคยเงียบ บางทีก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ควบคุมงาน แต่งานมันควบคุมเรา เราไม่ได้สัมผัสกับงาน แต่เราสัมผัสกับหน้าจอ ทุกอย่างมันเป็นแค่ตัวเลข เป็นแค่ไฟล์ เป็นแค่ข้อมูลที่จับต้องไม่ได้ รู้สึกไหมครับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่หายไป ความรู้สึกของการได้ลงมือทำจริงๆ ชีวิตวัยทำงานในยุค 90 มันสอนให้เราเป็นคนละเอียด รอบคอบ เพราะถ้าเราปั๊มตรายางผิด เราต้องไปแก้เอกสาร ต้องไปกรอกใหม่ มันคือความรับผิดชอบที่ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด แล้วในวันนี้ถึงแม้ว่าโลกจะหมุนไปข้างหน้า แต่ความทรงจำดีๆ เหล่านั้น มันก็ยังคงอยู่ในใจเราเสมอ ตรายางชื่อ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคือสัญลักษณ์ของช่วงเวลา สัญลักษณ์ของความรับผิดชอบ และสัญลักษณ์ของความเป็นตัวตน ที่เราทุกคนเคยมี และเรื่องราวของตรายางชื่อที่หายไปในยุคดิจิตัลก็คงจะจบลงตรงนี้ แต่เรื่องราวของชีวิตวัยทำงานในยุค 90 ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในช่อง Siang Sathornน้ำ ยังมีอีกมากมายครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like และกดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับ และที่สำคัญ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับว่า คุณยังจำตรายางชื่อของคุณได้ไหม หรือคุณยังเก็บมันไว้หรือเปล่า มาแลกเปลี่ยนความทรงจำดีๆ ในอดีตกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ